ครับวันนี้เรามาดูเรื่องปัญหาน้ำรั่วนะครับ ครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้ผมก็ แก้ปัญหานะครับเพราะว่ามันผุนะครับผุแล้วน้ำก็จะรั่วหยดลงมาในพื้นนะครับ ในพื้น เป็นงานนี่นะฮะ ขอบยางนะครับ ขอบยางที่ไม่ค่อย คือมันเก่าแล้วนะครับพวกใบไม้พวกอะไรมามาสะสมอยู่นะครับในช่วงนี้มันก็เลยทำให้พวกนี้ผุนะครับตามขอบนะครับ ก็จะไม่อยู่นะครับ นะฮะ นี่ผมก็ได้ใช้ อีบ็อกซี่ นะครับอัดเข้าไปนะครับ เป็นกาวสองตันนะครับผสมกันแล้วอัดเข้าไป นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ขอบยางนะครับก็ทดลองแล้วฝนตกมาก็ไม่รั่วนะครับ สำหรับ บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ตัวนี้นะครับถังแก๊สก็ใส่เป็นถังโดนัทแล้วนะครับ ใส่ถังโดนัทเข้าไปแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนยางขอบ ขอบ ฝาท้ายอีกทีหนึ่งนะครับนี่ฮะ ช่วงที่มันดันออกให้รั่วนะครับคือช่วงนี้นะครับ นะ ยางขอบประตูก็ใส่ให้ใหม่แล้วนะครับ นะฮะ ไม่มีผ้าแล้วนะครับเปลี่ยนยางขอบใหม่แล้วนะครับผม
ติดเชื้อรายจะลดลงจากเกินสี่หมื่นกว่าเหลือสามหมื่นกว่าจุดสูงสุดอยู่ที่
ครับ
ต้นเดือน
อืม
ตุลาคม
ก็ยังมี งานติดแก๊สหลงเหลืออยู่นะครับ คันนี้ก็มาใส่แก๊สใหม่ หนึ่งคันนะฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงเหลือสองหมื่นกว่าจากสี่
ก็วางหัวฉีดก็วางในแนวตั้งเหมือนเดิมนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ แนวตั้งเหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นเจจำจ่ายนะครับก็ เนี่ย ถ้าอยากให้ประหยัดก็ต้องอาจจะต้องเป็นติดแก๊สหัวฉีดแบบนี้นะครับ ก็ ใส่ถัง ครับไปทำไว้ในไร่ในสวนนะครับต้องใส่ถังใบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นานๆได้ออกมาเติมแก๊สข้างนอกทีนะครับก็ขอบคุณลูกค้ามากครับที่ไว้วางใจในการบริการของเรา ขับมาตั้งแต่โคราชนะครับมา ให้เราติดตั้งแก๊สให้นะครับ
จุดสูงสุดนะคะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน
ส่วนคันนี้นะครับ ก็มาแก้ไขระบบงานนะครับ ระบบงาน
ตัวเลขผู้ติดเชื้อ
ทั้งจอไมค์
ไม่เกินสี่ร้อย
นะครับทั้งจอไมค์ด้วย
อยู่ที่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
อ่า นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับจอไมค์สวยๆนะครับ มีไฟโชว์เกียร์เรียบร้อยนะครับ เดินระบบไฟใหม่นะครับเพราะว่าซื้อมาแล้วก็ระบบไฟก็ค่อนข้างจะรวน อันนี้เขาได้วางมาแล้วนะครับเราก็ได้มาเก็บพวกสายไฟนะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็ใส่แผ่น กันใบไม้เข้านะครับ แผ่นกันใบไม้เข้าเนี่ยสำคัญมากเลย นะครับนี่ฮะใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ไว้วางใจ อีกคันหนึ่งนะครับส่วนคันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยเก็บสายไฟในห้องเครื่องนะครับสายไฟเหลือนิดเดียวนะครับ ฝาปิดเรียบร้อยนะครับกันน้ำเข้านะครับ อันนี้ยังใส่เป็นหม้อพักเดิมๆก็ดีนะครับจะมีไฟโชว์ด้วยนะครับเนี่ย มีไฟโชว์ที่หน้าจอด้วยก็เป็นรุ่น J รุ่นจันจ่ายนะครับวางมานานละ ครับเราก็มาเก็บสายไฟนะครับ ใส่ระบบใส่อะไรให้ดูสวยงามนะครับ ห้องเครื่องก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นพัดลมไฟฟ้าอยู่นะครับ ของพักน้ำใส่ให้ใหม่นะครับตัวฉีดน้ำใหม่ นะครับ สีนี้ก็ดูสวยนะครับสีเทานี้ครับ อันนี้จอไม้นะครับก็เรียบร้อยนะครับมีไฟโชว์เกียร์ให้เรียบร้อยนะครับ จอไม้โชว์เกียร์เรียบร้อยครับก็หนึ่งคันนะครับ ก็ลูกค้ามายาวไกลนะครับ ส่วนคันอุบลราชธานีคันนี้เจอแจ็คพอตอีกครับเมื่อวาน เบาะไม่เลื่อนนะครับ เบาะไม่เลื่อนนะครับก็สงสัยว่า เมื่อวานนี้ไปขับมาแล้วก็เบาะไม่เลื่อนเออเลยมาดูหน่อย นะฮะ ถอดไปซ่อมใหม่เลยครับ มอเตอร์ข้างล่างช็อตนะครับสงสัยจะมี น้ำเข้าของเก่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ารถอาจจะ โดนน้ำ ครับ นี่ฮะ ตัวนี้กล่องใบนี้นะครับช็อตลงกาวตลอดนะครับ นี่ครับกล่องใต้เบาะครับกล่อง control นะฮะ ก็อาจจะทำเป็น manual ให้แล้วนะครับเพราะว่ารีเลย์มันค้างแล้วไหม้แล้วด้วยครับ กล่องใต้เบาะนี่ไหม้นะครับ อืมเพราะว่าส่วนข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายจะเป็น manual นะครับ ไม่มี memory นะครับข้างซ้ายจะเป็นไม่มีกล่องนะครับ เป็นสายไฟเข้ามอเตอร์โดยตรงนะครับ ก็อาจจะต้อง ทำเป็น standard ให้ใหม่นะครับเพราะรถก็ยาวนานละ นะครับ ก็ถ้าไปถึงที่นู่นก็จะลำบากในเรื่องการ เพราะว่าระบบ set set ตรงนี้ก็จะเซตไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่า belt นี่สามารถเลื่อนได้เลื่อนลงได้ปกติแล้วนะครับซ่อมให้แล้วนะครับผม ครับ บี เอ็ม ที่เห็นอยู่นี้นะครับยังไม่มีใครจองนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็วาง J ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ล้อ ข้างหน้า นี่ฮะสองสามห้าสี่สิบสิบแปดนะครับผม ข้างหลังเป็น สองสามห้าสองหกห้า สามห้าสิบแปดนะครับข้างหลังเป็นแม็กสิบนิ้วนะครับ ข้างหน้าเป็นแม็กเก้านิ้วนะครับผม สภาพโดยรวมนะครับวาง สอง เจ วี วี ที ไอ แล้วนะครับสวยนะครับ ถ้าใครมองหารถที่วางเครื่องแล้วนะครับก็ ไม่น่าพลาดนะครับยังสวยอยู่นะครับ สำหรับห้าสองห้าคันนี้นะครับ เรามาดูงานปั้นนะครับ อันนี้ผมพยายามจูนเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับคันนี้ จูนเครื่องขึ้นมาแล้วตอนนี้เครื่องเดินนิ่งนะครับ เดินนิ่งนะครับผม อ่าสองคันเลยนะครับ อันนี้ก็เดินจากกระตุกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมได้จูน อันนี้มีปัญหาเรื่องน้ำดันนะครับคันนี้ น่าไปทำฝาสูบมาไม่จบงานนะครับ ทำฝาสูบมาไม่จบงานนะฮะ ก็ลูกค้าจะมาปั้นนะครับ เราก็ยินดีนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่ อนุรักษ์นะครับนี่ฮะ รอบเครื่องนะครับ อยู่ที่ประมาณแปดร้อยนะครับนิ่งๆนะครับ ดับเครื่องกัน นะฮะ ดับเครื่อง ก็อันนี้เป็นงานปั้นนะครับที่รอคิวอยู่นะครับ รอคิวอยู่เป็นงานปั้นนะครับ สภาพโดยรวมนะครับเป็น เค เจ็ด นะครับเครื่องเดินเดินนิ่งนะครับ แต่ว่าคันนี้น้ำดันก็ ยังไม่จบงานนะครับ ส่วนคันนี้ก็ได้จูนเรียบร้อยครับจูนได้เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องเลยนะครับพร้อมๆกันเลยสองคัน อืม ครับอันนี้งานปั้นนะครับ อันนี้พอดับเครื่องแล้วนะครับผมจะลองดูว่า คันนี้สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาสตาร์ทยากนะครับดูทางนี้นะครับ อ่า ให้ท่านสังเกตดูนะครับว่าเอามือแตะลงไปที่ฝักบัวนี้นะครับกดลงไปมันจะตึงนะครับ จะไม่ค่อยลงนะครับคือกดมันต้องใช้แรงนะครับใช้แรงกดเยอะนะครับ ใช้แรงกดเยอะ จะหาอะไรวางให้ดูดีเนาะอ่ะได้ตะกั่วมานี่จะลงไหม วางไม่ลงนะครับ อ่า โทรศัพท์ดีกว่าลงไหมนะฮะ อ่า โทรศัพท์ผมนี่แหละวางลงไปนะฮะ อ่า นะครับวางโทรศัพท์ใส่ ไม่ลงนะครับ อันนี้สตาร์ทง่ายนะครับ มาดูอีกคันหนึ่งครับ อันนี้ก็เครื่องตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมวางโทรศัพท์ใส่นะครับ เห็นไหมฮะลงไปเลยเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ก็คือ ตอนนี้วาล์วแรงดันที่ถังจะรั่วนะครับเวลาสตาร์ทแล้วจะทำให้สตาร์ทยากนะครับนะฮะคือเวลาเรากดเนี่ยไม่ต้องใช้แรงกับมือวางไปมันก็จะลงเลยคือไม่มีแรงดันกักเลย นะฮะ อ่าวาล์วแรงดันรั่วนะครับเวลาสตาร์ทเนี่ย ก็ต้องเปิดปิดกุญแจสัก สามสี่ รอบก่อนนะครับเพื่อจะให้แรงดันเต็มท่อก่อนแล้วค่อย สตาร์ทนะครับ ถึงจะได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับชึ่งเดียวติดนะครับ เพราะว่า นะฮะกดยังเด้งเลยนะครับเนี่ยกดลงยังเด้งเลย นะฮะ ลงยังเด้งขึ้นเลย ก็เป็นงานปั้นนะครับเราจะมา ปั้นต่อนะครับเพื่อที่จะให้เป็นเครื่องระบบเดิม นะครับใช้งานแบบเดิม ให้ใช้ได้ทุกวันด้วยครับ พอดูลักษณะสองเครื่องนี้ก็หัวเฮดก็ยังดีนะครับ ใช้งานได้ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นแรงดัน ที่วาล์วแรงดันนะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนวาล์วแรงดันไปใส่ก็น่าจะใช้งานได้ดีนะครับผม ครับสองคันสำหรับงานปั้นนะครับก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ไว้วางใจนะครับมาให้เราปั้น ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม คู่นี้นะครับผม ก็ ท่านใดที่ยังมองหารถมือสองอยู่นะครับก็มีครับ อันนี้ ซี สองสองศูนย์ นะครับเป็นเครื่องเดิมนะครับติดแก๊สเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาสภาพเดิมใช้งานได้ดีมากนะครับประหยัดด้วยนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ ครับ ครับผ่านการทดสอบแล้วนะครับถึงจะให้ลูกค้าออกไปนะครับอะไรไม่ดีนี่ผมจะซ่อมให้หมดนะครับผม คันนี้ก็เช่นเดียวกันครับสำหรับ เก้าหกศูนย์ คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่ง เจ Turbo นะครับสำหรับใครที่ชอบความรุนแรง นะครับแตะเป็นหลังติดเบาะเลยครับก็คือนี่แหละครับ เก้าหกศูนย์ คันนี้นะฮะ ก็ยังไม่มีเจ้าของเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้จอดไว้หลายวันก็สตาร์ทติดชึ่งติดชึ่งอยู่นะครับ อ่ารถคันใหญ่ดูดีครับ สภาพโดยรวมก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีไม่ต้องทำนะครับ สวย นะครับ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของมองหารถมือสองอยู่ก็ ตอนนี้มีสามคันนะครับมีเก้าหกศูนย์แล้วก็มี ซี สองศูนย์ แล้วก็มี ห้าสองห้านะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับมีอยู่สามคันให้เลือกนะครับผม ก็ ท่านใดที่อยากจะมี นะครับที่เราทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปซ่อมต่อนะครับผม ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับที่ไว้วางใจ ตอนนี้ก็ยังไม่มีงานวางเครื่องมาเพิ่มเติมนะครับตอนนี้มีแต่งานแก้ระบบนะครับ ติดแก๊สมั่ง ทำสายแก้ระบบไฟมั่งนะครับ สำหรับหนึ่งเก้าศูนย์นี่ก็เป็นงานอนุรักษ์แล้วนะครับ เป็นงานอนุรักษ์แล้วแล้วก็ จะทำสวยๆไว้เก็บนะครับบางท่านก็มาทำหม้อน้ำทำอะไรใหม่นะอย่างนี้เขาก็มาให้เก็บระบบไฟอย่างเดียวนะครับ ระบบไฟอย่างเดียวนอกนั้นเขาก็ให้คงที่อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องคงที่ของเดิมไว้อยู่นะครับ ที่เขาวางมานะครับ ก็ อยู่ที่ลูกค้าว่าต้องการแบบไหนนะครับ เราก็เน้นความปลอดภัยนะครับสายไฟเป็นหลักนะครับสำหรับรุ่นรุ่นเก่าๆนะครับ คันนี้ก็ แก้งานครับยังไม่ได้กลับบุรีรัมย์นะครับคันนี้ แก้งานอยู่นะครับเรื่องน้ำเข้าในตัวรถนี่แหละครับ นะฮะ แก้ระบบงานอยู่ นะครับ อืม คันอุบลก็ใกล้เคียงแล้วครับก็เหลืองานเล็กน้อยที่ยังแก้อยู่ เบาะก็อย่างที่ให้ดูแหละครับ
ช่วงที่สองของรายการนะคะ ก่อนที่เราจะไปว่ากันในประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจคุณผู้ฟังเรา
ใกล้ความจริงแล้วครับขอบคุณมากครับ